เดี๋ยวมึงต้องพิมพ์เดี๋ยวกูจะขอพิมพ์บอกก็ ขอ เปิด พิธีการแต่งงาน งาน ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินได้เลยครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินได้ครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินได้เลยครับโอเคครับ แต่ อืม อืมอืมอืม เดี๋ยวช็อกกลาโอเคเดินออกไปเดินออกไป โอเคโอเคโอเคเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปสิ้นสุดกันแล้วโกเตอร์ครับไอทุกคนครับทุกคนมานี่ครับ โอเค โอเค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  เจ้าสาว ลองเนี่ยพิมพ์โค้ดพิมพ์เอาแชทสีส้มพิมพ์ว่าพิมพ์ครับ เจ้าบ่าวจะรับ โสดครับใจเย็นใจเย็น เจ้าบ่าวเป็น ยังแต่ง เขาเขียนไปแล้ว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 ชัดส้ม เขียนไปแล้วชัดส้ม เขียนไปแล้วชัดส้มอ่ะเองก็พิมพ์ว่ารับครับ รับครับพิมพ์ชัดส้มนะเจ้าบ่าวรับครับ ยินดีรับเสมอครับโอเคต่อไปเจ้าสาวต่อไปถามเจ้าสาว อืม พ่อภูมิใจในตัวลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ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 เฮ้ยเฮ้ย เอาดีๆเอาดีๆ แขกตั้งเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยขอรับครับขอรับขอรับค่ะขอรับค่ะเฮ้ยขอรับไอพรมายังเนี่ย เฮ้ยมึงก็พิมพ์ดิโอ้ยกูอัดคลิปอยู่เนี่ยมึงจะข้อมูลกูเต็มกูไหมเนี่ย เจ้าบ่าวเปิดผ้าคลุมหัวเจ้าสาว ถอดสิครับ สาบาน <laughs> ซึ้ง น้ำตาไหล สวัสดีครับ น้ำตาไหล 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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ สัญญาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์โอ้โห หวานหวานเจี๊ยบ รับโอ้โหจะรับโอเคก็ตบ เธอคนเดียวตลอดไปโอ้โหซึ้งโอ้น้ำตา พิมพ์ดิ จู รักเชื่อนิรันดร์โอ้โหรักกันโอ้จูบกันแล้วจูบกันแล้วโอ้จูบกันแล้วโอ้โอ้ my god โอ้ holy shit โอ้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  เฮ้ย โอเค ไอ้กด ไอ้กดช่วยพิมพ์ด้วยว่าเอาละแขกผู้มีเกียรติครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการให้ของขวัญระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือให้คำอวยพรให้แก่ผู้เกียรติหาว่าในคำอวยพรกับของขวัญได้ครับพิมพ์มาดิ ไม่ ชิบหายแล้ว ความรักก็เหมือนกับโรตีโรตีที่ไม่ใช่ โอ้ โอ้โหเสียง โอ้ เจ้าสาวแต่ง เอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ยอย่าเอามาให้อัศวินสีแดงนะอัศวินสีแดงไม่ต้องกลานฉันยังไม่พร้อมที่จะมีแฟน ข้าไม่พร้อมที่จะมีแฟนอย่าเอามาให้ข้านะ <laughs> พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนให้คนอื่นเขารู้ด้วยพิมพ์ก่อน พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนคนอื่นเขาไม่รู้ เดี๋ยวพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนต่อไป เจ้าสาวเขาจะให้ ส่งดอกไม้ ในงานเพื่ออะไรเขียนก่อนเพื่อด้วย คนเขารู้ด้วย อย่าเอามาให้ไออัศวินสีแดงนะเว้ยฉันยังไม่พร้อมที่จะมีแฟน เอาวะ เฮ้ยบ้านะเป็นไปไม่ได้ไม่จริงนะเป็นไปไม่ได้ไออัศวินแดงไม่ถูกใจสิ่งนี้ จังหวะนี้ผู้โชคดี ผู้โชคดีผู้โชคดีผู้โชคดี คือใครวะ แล้วตกลงใครได้เป็นผู้โชคดี สายดีดกูโดนอีกเวรแล้วไง สามไส้แล้วเอาดิเอาดิ โอเคจบแล้ว เอายังไงต่อโอเคได้ผู้โชคดีแล้วครับ สวนรอเข้าข้างหลังโอเค ใครได้เป็นผู้โชคดีอะเนี่ย โอเคตกลงไงเนี่ยโอเคโอเค สายหลุดเยี่ยมจริง very good สวนกระชากขอถามเจ้าสาวดีๆนะ ปลาทูชื่ออะไร ยิงปลาทูทิ้งแม่งดีไหมเนี่ย โอ้ ให้ตอบ โอเค โอเค ตกลงอีกนานไหมเนี่ย ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยอัดคลิปนานแล้วเนี่ย แบตก็ โอ้ แบตจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ตกลงนานไหมเนี่ย อีกนานปะเนี่ย โอ้ยนอแบตจะหมดแล้วพี่ หัวหน้ากิวมาอัดคลิปเนี่ย หัวหน้ากิวแบตจะหมดแล้วนะ รีบรีบมอบดอกไม้ให้แล้ว จะได้ปิดคลิปสักทีเนี่ย เอาละจังหวะนี้ โอเค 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 เยี่ยมจริงๆ แบตเหลือแค่22 very good จริงๆ ตกลงแล้วใครได้นี่รีบๆแล้วตกลงใครได้เนี่ย ส่งดอกไม้ให้ หอม หวาน ส่งดอกไม้มันให้แล้ว โอเค โอเค อีกนานไหมเจ้าสาวชาติไหนจะเอาดอกไม้ให้สักทีเนี่ย หัวหน้ากิวแบตจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ภาพหัวหน้ากิวที่ต้องมานั่งอัดคลิปแบตจะหมดอีก ชีวิตอ้าวช่วยไม่ได้แบตจะหมดก็ช่วยได้ของไปแล้ว ใครได้ไผ่แดงนายเล่นแท้งหยอ โอ้ ใช่ทำไม ยูนิคอร์นอยากเป็นขนมแทนสินะ โอเคต่อไปเดี๋ยวพิมพ์ละ ต่อไปต่อไป หลัง จากนี้ โอเคโอเค เพื่อให้คนสวยอย่างคุณมาถามผมไงล่ะ ให้คนสวยอย่างคุณมาถามผมไงล่ะ เพื่อให้คนสวยอย่างคุณมาถามผมไงล่ะนี่พูดเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอเคโอเค ที่ว่าการสอบ โอเคแบต โอเค ตอนนี้แบตหัวหน้าก็ใกล้จะหมดแล้ว โอ้ มันช่างนานยาวนานเหลือเกินในชีวิต ที่ต้องมานั่งอัดคลิปกับแบตที่เหลือแค่อย่างนิดเดียว โอ้ โอเค เดี๋ยวชีวิต ครับครับครับ ต่อไป จะเป็นการถ่ายรูปแขกที่มาร่วมงานครับ ถูกต้องจากขอให้แขกทุกคนร่วมถ่ายรูปด้วยโอเค เชิญครับเชิญครับเชิญครับ มาสาวถ่ายรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวรวมจบพิธีรวมเร็วๆโอ้โหพิธีเยอะชิบหายเลยแบตจะหมดแล้วเนี่ยเจ้าสาวโอเคแบตจะหมดแล้วลูกพี่สาวเจ้าบ่าวยืนตรงกลางโอเคมารีบถ่ายรีบถ่ายใครวันนี้โอเคคงไม่ได้ถ่ายหรอกเอาเป็นว่าไม่ต้องถ่ายรูปก็แล้วกันนะน่ารักดีว่ะตัวละครนี้ขอแอดเพื่อนหน่อยนะ เพื่อนแอดเพื่อนขอแอดเพื่อนหน่อยขอแอดเพื่อนหน่อย เพื่อนเต็มแอดไม่ได้อย่าจุ้มโอเค เอาปะยายปวดหัวโอเคถ่ายรูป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 โอเคแขกมีแค่นี้แหละแขกร่วมงานมีแค่นี้แหละทั้งหมดโอเคตามนี้นะแขกที่มาร่วมงานมีแค่นี้แหละทั้งหมดใครวะเนี่ยชื่อคุณก็แอดเพื่อนหน่อยก็แล้วกันครับโอ้เพื่อนเต็มเพื่อนเราเต็มหรือเนี่ยหรือว่าอะไรกันแน่นี่เช็คขอดูแป๊บนึงดิเพื่อนเราเต็มหรือวะก็ไม่ได้เต็มโอเคตามนี้โอเคหมดการประชุมละหมดการแต่งละปิดคลิปดีกว่าโอเค